มันเกินไปนิดนึงนะอีกทีนึงเอาไม่ติดอีกโอ้โหบ้าเอ้ย โอเคเรากลางขึ้นมานะครับกลางมา
Success the worst.
โอเคก็กราบสวัสดีครับมาเรามาอยู่เช่นเคยครับซิกชิวๆครับเหมือนเดิมฮะเราก็ เล่นแบบว่า สบายๆนะเล่นแบบสบายๆอันนี้ก็รอดูก่อนว่าเล่นอันไหนดีเอ้ย อย่างนี้ก็โดนชุนหลีดิวะ โอ้โหงี้เพลินเลย นะครับชุนหลีแน่นอนนะครับเตะแม่งเลยนะครับเอาให้หน้าสั่นไปเลย นะครับชุนหลีนะฮะเรามี2ชุดนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยคือไม่มี speed ที่เร็วกว่านะครับเราก็สามารถไปเร็วกว่าเขาแน่ๆนะครับ auto ได้เลยเอาตายไปแล้วนะฮะจบเลยนะฮะสั้นๆแบบนี้รวดเร็วฉับไวปานสายฟ้าแลบนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าถ้าโดนชุนหลีได้ก็จบนะ เวอยู่บ้านไหนดีวะเนี่ย บ้านไหนดีวะเนี่ย บ้านนี้จะบอกว่าเอาเป็นโบเวิร์กเข้าก็ยังดูเสี่ยงนะ โบเวิร์กเข้าก็ยังดูเสี่ยง อะไรวะเนี่ยนี่อะไรวะเนี่ยนี่อะไรวะเนี่ย อันนี้ดูน่าสนใจนะครับดูน่าสนใจเป็นเลสนะครับเป็นเลส ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือเราจะสละให้เขาดีไหม เราจะสละให้เขาดีไหมผมว่าอยากจะเอาทีมนี้เข้านะ ผมอยากจะเอาทีมนี้เข้า นะครับแต่ว่า มันก้ำกึ่งเหลือเกินหรือว่าเราจะไปทิมดี นะครับเราจะไปทิมดีไหม ถ้าไปทิมก็จะติดเรื่องอ๋อโอเคเราทิมได้นะเราจะเปลี่ยนเป็นพัดนะครับอันนี้ก็ทิมได้เพราะว่า เราตัวนี้เราเก็บหลังสุดเลยแล้วเดี๋ยวใช้ตัวนี้เก็บเอาโอเคไปลุยครับ ตัวแรกที่น่าจะปวดหัวสุดก็น่าจะเป็น Oracle มืดนะครับ Oracle มืด น่าจะใส่ได้เลยนะครับก็คือ มันลบ buff ได้เนาะจ๊อกจ๊อกเข้าให้นะครับแล้วเราฆ่าตัวนี้ก่อนตัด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 นะฮะ ใส่ท้ายตัวเองเรียบร้อยเราก็ใบ้ไปเลยครับเจาะไม่ติดไอ้บ้าเอ้ย แรงซะด้วยสิ ประเด็นนะหิวขึ้นมาก่อนนะฮะ แล้วก็สกิดไปก่อนนะครับสกิดโอ้โหสวนซะโอ้โห ว้าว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 ใจเย็นน้องใจเย็นน้อง เราสกิดไปก่อนนะสกิดไปก่อนนะครับใบเหมือนเดิมนะใบเหมือนเดิมไม่ติดอีกแล้วนะฮะ ตายห่าไปเรียบร้อยนะครับ โอ้โหไม่ติดนะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับลบไม่ออกเลดร้อยนะฮะ น่าจะโดนว่ะเหมือนเราจะโดนแต่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเพราะว่าเราขออนุญาตสกิดไปก่อนนะเราต้องใบให้ติดเนี่ยอยากใบให้ติดสักทีเนี่ย ไม่ติดอีกแล้วนะครับ เลดร้อยแน่นอนผมว่าชัวร์ <laughs> ชัวร์แบบนี้ ไม่ติดสักทีนะ ACC เราอาจจะทำมาไม่ถึงด้วยนะครับแต่ว่ามันเกินไปนิดนึงว่ะ มันเกินไปนิดนึงนะอีกทีนึงเอาไม่ติดอีกโอ้โหบ้าเอ้ย โอเคเรากลางขึ้นมานะครับกลางมาเรื่อยๆนะไม่ติดอีกแล้วว่ะพอแล้วมั้ง อยู่ขึ้นมาก่อนนะครับ บ้าต้องติดแล้วน้องต้องติดแล้วต้อง อย่างนั้นน้องโอเค โอ้โหไม่ติดนะฮะ บ้าไปแล้วนะครับถ้าเกิด Oracle เนี่ยเราอาจจะเสี่ยงเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรวะเสี่ยงการชุบนะเสี่ยงการชุบ อันนี้น่าจะไวนะ ทีมนี้น่าจะไวนะครับอันนี้น่าจะไวนี่อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อันนี้ก็น่าจะรุนแรงนะครับนี่น่าจะรุนแรง นี่เซนิสึนะครับก็สามารถใช้ DK ได้นะครับแต่ตรงนี้ผมว่าอันนี้ดูน่าจะง่ายกว่านะอันนี้ดูเหมือนจะง่ายกว่าหรือเปล่าวะ ง่ายกว่าหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมว่าอันนี้น่าจะเอาอยู่เพราะมันไม่มีฮิว มา ลุยครับ ต้องอย่างนี้แหละฮะ เล่นเสียวๆหน่อยนะเล่นไม่เสียวมันไม่มันนะ เอานิดนึงใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นน้องมาถึงใส่นัวเลยว่ะ กลางโล่ไปครับเรากลางไปแล้วนะ ตัวลบก็จะมีแต่ว่า ไม่เข้าทางเราแล้วเรากลางไปก่อนนะเรากลางไปก่อนเพราะว่าถ้าเราได้กลางปุ๊บมันจบแล้วนะฮะเราก็เน้นไปทางที่ ต้องมาตีตัวนี้ซะงั้นสวนนะสวนนะ สวนนะจะบอกให้นะครับ ขออนุญาตเลยเปิดเกาะไปทีหนึ่งสั่นไปดิ หน้าสั่นดิ นี่แน่ไม่ติดนี่นี่นี่ <laughs> เรามี ยังไงฮะยังไงฮะ ขออนุญาตเลยครับขอจบงานฮะ โอเคเดี๋ยวเราสามารถเล็งไปที่ตัว มองได้นะครับเอมได้นะครับใช้คำว่าเอมนะแล้วก็มุ่งเป้าไปเลยนะครับไปใส่นัวใส่มองซะเลยนะฮะ นี่แน่ ขออนุญาตเปิดเกาะได้ไหมฮะไม่ติดนะฮะไม่เป็นไรฮะไม่ให้ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะครับ กลางขึ้นมาทีหนึ่งนะฮะเขาทำการเขาเรียกว่ากอดเราแบบทะลุทะลุนะครับทะลุทะลวงกอดเราแบบทะลุเป้านะครับ ยังไงฮะ เอาบัฟดาบออกก่อนเอาบัฟเกาะแตกออกก่อนนะฮะ นี่ก็เรียกไปคุยไม่พักนะครับ มันยังไงสิ ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยนะฮะขออนุญาตจังหวะอย่างนี้ต้องเข้าแล้วนะครับ จังหวะเน้นๆนะครับ ได้ความเน้น โอเค เรียบร้อยครับสวยงามฮะ อันนี้เราก็น่าจะวนเวียนอยู่แถวๆนี้นะเราอาจจะวนเวียนแถวๆนี้อันนี้ก็ บ้านสิรินี่ คิดว่าไอ้นี่ได้นะ คิดว่าน่าจะได้ไหม เหมือนจะได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าลองดูซิเช็คเว็บหน่อยสิ เช็คเว็บนิดนึงนะเพราะว่าบางทีก็ผมก็ลืมไปบ้างนะ โอเคปืนกล4ดาวนะครับ ก็จะเป็น ซีรีมืดก่อนนะครับซีรีมืด นี่ผมได้ซีรีมืดมาเป็นตัวที่3ที่4แล้วนะก็คือ มันกะไม่ให้กูได้ตัวอื่นเลยนะครับยาวๆไป <laughs> ยาวเกินนะ ยาวเกินไปนะ นี่ก็ปืนกลแสงนะปืนกลแสงก็จะน่ากลัวนิดนึงเพราะว่าสามารถรัวได้ถ้าใส่ EX แล้วมันรัวๆมันก็จะใส่ไม่ยั้งนะ มันก็จะยาวๆไปนะครับ3ดาวนะวูฟนะครับวูฟแสงนะ3ดาวไหนเอ่ย แป๊บหนึ่งโอเคไหน search หน่อยสิ มันต้องเจอบ้างแหละคินคิกิฟฟอนนะเงือกโอเควูฟ2ตัวโอเคเราได้2บ้านนะ ก็ defense อันนี้เป็นคินคิเนาะ โอเคอันนี้ก็เราก็อยากใช้นะมีของต้องใช้หน่อยนะ มีของต้องใช้นิดนึง คินคินะไหนดูก่อนตัวไหนทนๆบ้างอันนี้ได้อยู่82 100โอเค อันนี้ดูดีกว่าว่ะอันนี้ดูดีกว่าเดี๋ยวโดนน็อกรอบนะครับโดนน็อกรอบอันนี้เราก็น่าจะใส่เป็นกันมืดโอเคกันมืดได้ไปตามนี้แหละนะครับ ซึ่งระหว่างนี้ก็ใครที่ เขาเรียกว่า ใครที่กำลังแบบว่าเริ่มสนใจเรื่อง Siege นะทุกคนสามารถ inbox มาในเพจผมได้นะครับว่าอยากจะเข้ากิลอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าทางฝั่งของผมก็กำลัง ฝึกปรือให้มันมากขึ้นนะครับ ฝึกปรือให้มันมากขึ้นก็จะเน้นขึ้นนะฮะหลังจากนี้ต่อไปนะฮะ เน้นเรื่อง Siege นะฮะ เพราะว่ามันได้ของเยอะดีนะครับ จ๊อกจ๊อกไอ้จ๊อกจ๊อกโอ้โหเรียบร้อยเลยเรียบร้อยฮะหวานเจี๊ยบครับ easy bro นะครับง่ายๆเลยนะ แบบนี้นะครับ นี่ใช้ได้เลยเดี๋ยวเรารู้ละเรารู้แก้วละเราเจอบ้านแล้วนะครับ อันนี้น่าจะ จริงๆบ้านนี้ดูน่าเหมาะสมนะน่าเหมาะสมความหมายเหมาะสมคือ เราสามารถเล่นเป็นสายยิงก็ได้นะแต่ว่าเหมาะสมในที่นี้คือ เราอาจจะเล่นอันนี้ มันไม่เร็วอยู่แล้วมันไม่เร็วเราทำ ACC ถึงนะครับตรงนี้ก็ขออนุญาตเกาไปก่อนเลยนะครับ ขอเป็นการเกาก่อน ไม่ติดซะด้วยนะครับ อะไรกันครับเนี่ย เรียบร้อยนะไม่ติดอีกแล้วนะครับ เป็น stun ได้ไหมกระจาย stun หน่อยอย่างนี้นะนิดนึงตึงๆนะตึงๆขอสะกิดไปก่อนครับแล้วก็ตะปบไป ตะปบไปนะครับแล้วก็ stun นิดนึง ติดไหมติดหมดนะครับอย่างนี้สวยครับอย่างนี้สวย เราใส่ไปที่ตัวนี้ก่อนนะฮะแล้วก็ฆ่าคิเมล่าก่อนโอ้ยคิเมล่าติด stun นะ อันนี้ผมว่าอน่าจะเป็นอ stun นะผมว่า ถ้าให้เดาน่าจะเป็น stun นะครับ อันนี้เราก็ไม่มีอะไรเราแค่ เขาเรียกว่าอะไรนะเล่นให้เขาวนไปเรื่อยๆฮิวนะ ฮิวตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเขาสะกิดอะไรเรายังไงนะยังไม่เห็นนะ เรายังไม่เห็น อย่างดีที่ติด ติดสตันศาสตร์ไปเลย รัวๆไปนะครับรัวๆไปนี่ไม่ติดอีกแล้วนะขอกระจายหน่อยขอกระจายนิดนึง ขอกระจายนิดนึง เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเราแปะไปที่ตัวนี้ไม่ติดช่างมันฮะปล่อยมันไป ไม่ติดก็ปล่อยมันไป ตะปบปับปับสวยงามฮะ สะกิดที เป็นไงสะกิดอีกที สะกิดทีนึง อย่างงี้สะกิดไปอีกทีนึงแล้วก็กระจายไปอีกทีนึง วนๆไปนะยาวๆยาวๆเรียกว่ายาวๆแล้วจังหวะนี้นะ โอเคสวยงามครับ อันนี้ก็คือมีการกันไว้เรียบร้อยว่าถ้าเกิดทะลุทะลวงออกมาเราก็จะได้นี้ได้นะฮะตรงนี้เราสามารถเล่นเป็นทีมนี้ได้นะทุกคนอาจจะตกใจนะผมก็ไม่รู้มันชนะไปได้ไงนะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะวนจนเราไม่มี buff นะเราไม่มี buff ตัวนี้จะไม่ได้เติม buff แล้วก็ ด้วยความที่พาลาดินหรือไอตัวแสงเนี่ยถ้ามัน X บ่อยเนี่ยมันจะ อดนะมันจะอด มันจะอดเนี่ยตรงนี้เราเหมือนมีปีกเฮ้ยเราเล่นยังไงเนี่ยเดี๋ยวดู ผมก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงนะ <laughs> งงเหมือนกันนะฮะ ผมก็งงเหมือนกัน นะก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่ามันทำอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็เหลือช่องแล้วเรามีช่องแล้วนะฮะ มีปีกรัวๆนะครับไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราม้าเป่าเอานะม้าเป่าฟูไปนะครับ แล้วก็ นั่นนะต่อไปที่ตรงนี้ก่อนสตันนะฮะ สกิดไป เราไม่มีปีกให้มันนะตอนนี้ก็จะมีแค่ เฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็น ใจเย็นหน่อยน้อง ใจเย็นดิน้อง ใจเย็นดิน้อง ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน สกิดไปนะครับ ยาวๆไปนะ ตรงนี้ขออนุญาตใส่ save ก่อนนะครับขอ save ก่อน นี่ แล้วเราก็เป่าเลยเราเป่าสู้ไปเลยเราเป่าสวนเพราะว่าพอเราเป่าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีท่าเห็นไหม มีเป่าสวนมีสู้มีสู้ มีสู้ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ตายด้วย ขอเป่าทีนึงขอเป่าทีนึง นะครับ อีฟิตตายไปน้องอย่างนี้แหละ นี่แหละครับผม นี่แหละคือความเสียใจมันเป็นจังซีนะครับ นี่ไงเขาจะเริ่มมีปีกโล่งหัวละอันนี้ม้าเราวนละเพราะว่าหลังจากที่ เขาใส่ท่า2ให้คนอื่นเนี่ยไอ้ตัวนี้หัวมันจะโล่งทันที ทั้งที่คอมโบมันคือแบบมีปีกไม่หยุดนะแต่ผมว่ามันแพ้ทีมนี้ผมก็ไม่รู้มันแพ้ไปได้ยังไงเหมือนกันนะงงดีเหมือนกัน อย่าให้มันสวนนะปีกมันมานะครับมันรับปีกมันมาตามบอกจริงๆนะฮะ ไม่เป็นไรเราก็ไปฆ่าตัวอื่นแทนนะพอไม่มีปีกแล้วฆ่าตัวอื่น นี่แน่ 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 ลาก่อนไอ้น้อง เรียบร้อย เอาไม่ตายหน้าด้านจริงนะ โอเค นอกนั้นก็จะกลายเป็นผมว่าน่าจะใช้ทีมโบเวิร์กได้นะครับ น่าจะใช้ทีมโบเวิร์กได้ ตรงนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตชุนหลีสักทีมได้ไหม เราชุนหลีสักทีมได้ไหม <coughs> เรามีชุนหลี2ทีมอ่ะเรามี2ทีมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้ได้เต็มที่เลย นะครับ ชุนหลีตัวนี้เท่าเดิมนะ ตัวนี้เท่าเดิม แล้วก็ใช้วูฟ2ตัวนะ เรามีวูฟ2ตัว มีชุนหลี2ตัวนะครับ ก็ไม่ต้องแก้อะไรนะครับ speed ทุกอย่างใกล้กันหมด เดมเมดนะ ใกล้หมดนะ อันนี้เป็น add speed ใส่ไว้ก่อนนะครับ ใส่ไว้ก่อนนะ ไม่รู้ทำอะไร เอ้ย เดี๋ยวก่อน แฟกห่วยไปนะโอเค โอเค แฟกนี่ประมาณหนึ่งนะ ประมาณหนึ่ง ห่วยประมาณหนึ่งนะ <laughs> อันนี้เราก็ ยกย้าย ใส่สะโพกยกย้ายนะครับ ไม่คิดเยอะ ที่เหลือมันตามไอ้นี่อยู่แล้วนะ เราใช้อยู่แล้วนะ ก็ถ้าเกิดเขาเร็วกว่าก็ยอมนะครับ เร็วกว่าวูฟอีกก็ให้มันไป นะฮะ ก็ไม่ต้องขืน นะไม่ต้องขืน 7 วินไปแล้วนะครับ ตรงนี้ นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันเร็วกว่าก็ให้มันเถอะนะครับ อันนี้ไวนะ อันนี้ไวนะครับ อันนี้ไวก็ จริงๆแล้วเราจะใช้ทีม อีฟิตไม่ได้นะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะตุยนะไม่งั้นเราจะตุย ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้ทีมเดิมเลย ใช้ทีมที่เรียกว่าเรามีคินคี2ตัวนะ มีคินคี2ตัว มีวูฟ2ตัว ผมทำรอไว้แล้วนะครับ ก็ ใช้ให้คุ้มๆไปนะครับ พอทีมเจอทีมแบบนี้เข้าไปก็คุ้มเลย นะ จริงๆก็ใส่กันแสงก็ได้นะ ใส่กันแสงก็ได้ กันมืดก็ได้นะครับ เอาเชี่ย เอาเวนรูนหาย <laughs> รูนหายทุกคน นี่น่าจะเลสได้นะ เลสสปีด เอา เวนละ SP สปีด ไปไหนหมดแล้ววะเนี่ย นี่หรือเปล่า ตายแล้ว ตายแล้วนะครับ มานั่งทำรูนใหม่ หรือจะเชื่อ Advanced เลยแล้วกัน Advanced Setting X View นะครับ X View แล้วก็เป็น Speed SP นี่ SP Rate ก็ได้นะ SP Rate ก็ได้ แล้วก็ Rate 100นะครับ Rate 100 หลักๆคือ Rate 100 ต้องการ Rate 100นะฮะ โอเค yes X View Rate 100 เอาเป็น SP เยอะแล้วกันนะฮะ SP เยอะ โอ้โห ชิซุกะพาลาดินอะไรวะเนี่ย เอา speed มานำหน่อยดิ speed นำหน่อย แล้วเราไปทำอีท่าไหนว่ามันของหายหมด ไม่อยากยุ่งกับแอมเบอร์นะ ไม่ยุ่งกับแอมเบอร์ได้ไหมเนี่ย เรามายุ่งกับแอมเบอร์ได้ไหม นะ setting ยุ่งกับแอมเบอร์รัวๆเลยวะ อันนี้ไม่ยุ่งแล้วอ่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยว เราเริ่มเจอของแล้วนะ เราเริ่มเจอของเราก็มาโยกเอา มาโยกเอานะมาโยกมาโยกนะ นี่ได้ แล้วโบเวิร์กไม่ยุ่งได้ไหม HP หรือ Resistance Resistance มาโยกมาโยกนะครับ Resistance น้อยไปนะแต่นี้ speed ได้นะ speed ได้ติดไอ้นี่นิดนึง นะครับใช้นี้แล้วกัน มาโยกมาโยกนะครับ ประมาณนี้แต่ว่าทุกคนก็ค่อยๆฟาร์มเอานะค่อยๆฟาร์มค่อยใช้เอา อันนี้ผมใช้แบบรีบนะ ใช้แบบรีบโอเคเลือดแม่งโคตรน้อยเลย เลือดน้อยจัดนะ เอาล้น ล้นดิ อย่างนี้ก็ล้นนะดิ อย่างนี้ก็ล้นนะฮะ อุ้ย มันมาอยู่กับตัวนี้อ่ะ ใส่ตัวนี้ดีกว่านะครับเราก็ไล่ดู นี้ล้นมา14 21นะ21 21เองใช้แค่21นี่อันนี้ได้เลย อ่ะโอเคสวยงามนะ21แล้วอ่ะมาดู20นะอันนี้กลายเป็น20 18โอเคอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อ่ะ ประมาณนี้แหละใส่ไป บวกมาหน่อยทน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 นะ โอเคประมาณนี้แล้วก็กันแสงนะ อันนี้ผมทำแบบไวนะเพราะว่า คิดไม่ทันแล้วนะครับอันนี้อะไรอะ Recovery 3เราเป็น Recovery 1เอา3ก็ได้เอา3 3 2 1อุ๊ยอันนี้ได้3 2 1นี่อันนี้ได้นะครับอันนี้ได้เลย นี่เราก็แค่แปลงค่าสุดท้ายออกไป นะครับ เป็น Recovery 1 นะครับ ไม่มีก็รีสดๆไป นะครับรีสดๆไป รีครบ1หน่อย เอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ยคิดแดม <laughs> ลูลู ลูลูกูจะแรงแล้ววะ โอเคไปเรื่อยๆนะรีครบ1นะ เฮ้ย ลูลูจะแรงแล้ว additional speed เลยเฉยเลย จะแรงซะแล้ว โอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน จริงๆตัวนี้ก็ควรจะมีรีครบ1นะ โอเคเดี๋ยวค่อยทำแฟกนะครับ โอเคไปลุยเอา ลืม <laughs> ไม่ได้ใส่รูทเอ้า อย่างนี้ก็สวยนี่ฮะ ใส่แถมๆแล้วเนี่ยนี่ใส่แถมๆแล้วเนี่ยนี่อะไรอ่ะ ไม่สวยเลย HP นี่ดีกว่านะครับอันนี้ก็ HP เหมือนกัน นี่ดีกว่านะครับ นี่สวยละ ตรงนี้เหลือเคาน์เตอร์นะ เคาน์เตอร์นี้ก็จะเป็น SP นะเน้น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 SP ACC นี่เน้นๆหน่อย ACC 20 ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราก็ไปลดแสงลดแสงทิ้งไว้ก่อนเพราะว่าผมก็ไม่ได้แก้แฟกนานนะ ลดแสง แล้วก็ ACC 1นะเราสำคัญที่ ACC 1 เพราะว่าผมชอบให้มันไม่มีโอเคไม่มีเขาเรียกว่าห้ามฮิวนะไม่มีห้ามฮิว ไม่ใช่ดิมีห้ามฮิวอะไรวะเนี่ยเละเทะไปหมดนะมาลุยครับผม โบะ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  รึง สวยงามฮะ นี่เรางัดขึ้นมาก่อน อ่ะนี่ก็สวยดิอย่างนี้ก็สวยแปลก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 ตายไปแล้วนะครับโอ้โหตายเองนะ ตายแจกตายเองนี่แน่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  แจกแจก แจกแจกแล้วก็ห้ามฮิวสวยฮิวขึ้นมาไม่ติดนะฮะ อันนี้ฮิวขึ้นมาไม่ติดนี่มันไม่รู้เข้าตัวไหนนะไอตัวนี้ไม่รู้เข้าตัว แจก แจกแจกนะ สวยงามฮะ โคตรเอา นะครับ สวยๆเลยนะอันนี้ก็ อันนี้คือมีตัวลบบัฟเนาะ อันนี้ดูเหมือนน่าจะเร็วและวนนะ น่าจะเร็วและวน อันนี้คิดไม่ออกนะผมยังคิดไม่ออกว่าจะยังไงดีนะ บ้านนี้ดูเหมือนจะทรงๆนะความหมายทรงๆคือ ดูมันไม่ค่อยตั้งใจนะไม่ค่อยตั้งใจวางบ้านเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ผมว่าน่าจะใช้บ้านนี้ได้ อุ๊ย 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 โอเคตรงนี้เดี๋ยวขอเป็นบ้านนี้แล้วกันนะ อยากยิงว่ะ มีความรู้สึกอยากยิงโอเคนี้แล้วกันนี้แล้วกัน อยากยิงอยากยิงนะอยากยิง จินตลาพุนแลบเนี่ยนะเอามายิงหน่อยดิขออนุญาต ขอใช้หน่อยนะ ขอใช้นิดนึง อันนี้เรายิงตัวไหนก่อนยิงไอ เขาเรียกว่าอะไรวะ เราต้องยิงตัวไหนก่อนดีวะเนี่ย อันนี้ผมยืมแค่ชุนหลีตัวเดียวนะผมจำได้ อันนี้ก็ชุนหลีตัวเดียว ขีแดมชุนหลีนะยืมแบบนี้เลยตรงๆซื่อๆอย่างเงี้ยนะ เร่งขึ้นมา ยิงตัวไหนยิงตัวฮิวหนักๆนี่นะหรือว่าตัวนี้ดีวะ ยิงไอตัวนั้นแล้วกันไอตัวชื่ออะไรอ่ะ ยิงไอ้นี่แล้วกัน หรือว่ายิงไอตัวกลางเดี๋ยววะ ตัวไหนปวดหัวสุด ตัวไหนปวดหัวสุด ผมว่าตัวนี้ ขออนุญาต จิ้มแม่งเข้าไปไม่ตาย มึงต้องตายในช็อตนี้แหละ ปึ้มเข้าให้โอเค ตึบตึบตึบ ใจเย็นน้องใจเย็นน้อง ขออนุญาตเปิด แล้วก็ ซึมเข้าให้เรียบร้อยนะครับตายเลยนะครับ แตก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 อ่ะติดนะติดเราได้รีคูลดาวน์นะแต่เรารอแป๊บหนึ่งเรารอจินตลาพุนแลบเราก่อน แซบเข้าให้ แบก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 อ้าวตายเลยวะโอเคโอเคแบบนี้โอเคใช้ได้ เราเน้นทีมยิงนะเราเน้นทีมยิงอันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตจบงานด้วยทีมนี้แล้วกันนะครับ จบงานด้วยทีมนี้เพราะว่าเราลีชิซุกะฆ่า DK นะครับ ลีชิซุกะฆ่า DK DK น้ำนะ เดี๋ยวงง DK ตัวไหนวะ ฆ่า DK น้ำนะครับลีชิซุกะเสร็จปุ๊บก็ฆ่า DK น้ำไป ปั่นไปก่อนปั่นไปก่อนเราลีแล้วใช่ไหม นี่เราลีติดหรือเปล่าวะใจเย็นน้อง DK ตัวนี้แม่งแรงว่ะ แรงจัดนะแรงจัดนะครับ ขอสกิดไปก่อนขอสกิดไปก่อนเตาะอย่าเอ็กอย่าเอ็ก โอเค stun หน่อย stun นิดนึง stun ให้พี่นิดนึง มาละไอตัวนี้มาละตัวนี้มาแล้วนะครับ มึงอย่าเพิ่งสวนอย่าเพิ่งสวน แม่งสวนด้วยเอารี cooldown หน่อย อย่าเพิ่งใจเย็น อย่าเพิ่งสวนเยอะ โอเคเรียบร้อยครับผม10 win ฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะก็ใครดูอยู่ชอบคอชอบใจกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ถึงขั้นกดแชร์ไหมผมว่ายังไม่ขนาดนั้นนะฮะกดไลค์กดติดตามก่อน แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะเริ่มทำคลิปที่ดีกว่านี้มีคุณภาพกว่านี้นะครับแน่นอนนะครับการันตีได้ โอเควันนี้ยังไงขออนุญาตขอตัวลาโอ้โหรูนสวยซะด้วย ขออนุญาตลาไปก่อนทุกคนแล้วพบกันใหม่อีกทีนึงวันนี้ผมไปละสวัสดีฮะ